ชาวพุทธเนี่ยจะมีทั่วๆไปนะจ๊ะ จะมีบุคลิกอย่างหนึ่งซึ่ง เมื่อถูกรุกรานอย่างไม่เป็นธรรม จาก ศาสนาอื่น มักจะ สงบเสงี่ยมเจียมตัว พร้อมเพรียงกันเลย พร้อมใจกันวางอุเบกขา และก็ไม่กล้าเผชิญหน้าหรือโต้ตอบกันตรงๆ เนี่ยวางอุเบกขาไม่กล้าเผชิญหน้าแถมแผ่เมตตา ให้แก่ผู้ลุกรานอย่างเดียวโดยไม่ได้ปรับปรุงสิ่งใดให้ดีขึ้นนะ วางอุเบกขาไม่กล้าเผชิญหน้าแผ่เมตตาแล้วก็พากันนิ่งดูดาย คือไม่กระตือรือร้นที่จะร่วมมือกันขจัดภัยปามพุทธศาสนา เนี่ยวางอุเบกขาไม่กล้าเผชิญหน้าแผ่เมตตาพากันดูดาย และก็ไม่สามัคคี ดีแต่ทะเลาะกันเองเนี่ยอย่างเงี้ยถนัดนัก ข่มเหงผู้รักษาพระศาสนา แล้วก็ริษยาหมั่นไส้ผู้ทำงาน แล้วก็มักจะขานรับศาสนาอื่น โอ้ ก็จะเป็นแต่อีปันนี้นะ นี่มันเป็นบันนี้นะ มันเป็นบันนี้เนี่ย เพราะฉะนั้นมันถึงเวลาถ้าเรื่องส่วนตัวเนี่ยเราวางอุเบกขาได้ แต่เรื่องพระศาสนาต้องเอาอุเบกขาวาง แล้วก็พร้อมใจกัน จะแก้ไขให้มันถูกต้องซะ เนี่ยมันต้องรีบแก้ไข เพราะฉะนั้นนี่เห็นไหมจ๊ะว่าเราจะเป็นต้องมองไปในอนาคต สำหรับผู้ที่จะมาบริหารประเทศชาติ ว่าจะต้อง มีเชื้อสาย แห่งความดีในระดับเป็นผู้นำฟื้นฟูศีลธรรมโลก เมื่อกล้าที่จะเป็นผู้นำฟื้นฟูศีลธรรมโลกอย่างนี้ได้จ้ะ ระดับประเทศเป็นเรื่องเล็ก มันแค่อบต.ของโลก ทีนี้ ถ้าได้เด็กดีวิสาอะไรมันจะเกิดขึ้น เรื่องของขวัญที่ผู้ใหญ่ใจดีเนี่ยมอบให้โดยดวงใจ ให้เก็บรักษาไว้ในลูกนะ เนี่ย อะไรที่มันเก็บได้เราก็เก็บไว้เอาไว้ทำไม เอาไว้เป็นเครื่องระลึกถึง เมื่อ อนาคตการเกิดขึ้นเราไปยืนอยู่ณตำแหน่งตรงจุดตรงนั้น เรา หวนคืนมาเนี่ยดู พยานทางวัตถุว่าโอ้ เพราะสิ่งนี้แหละตอนเราได้มาตอนที่เราเป็นเด็กดีวิชาผู้นำฟื้นฟูศีลธรรมโลก วันนี้เราจึงก้าวมาสู่จุดนี้ได้ นี่แหละจ้ะ และเราก็จะได้ เกิดความรู้สึกขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีที่สนับสนุนให้เราได้ เป็นผู้นำฟื้นฟูศีลธรรมโลก อย่างนี้นะจ๊ะแล้วเก็บเอาไว้เลยเนี่ย ของที่ระลึก ที่ผู้ใหญ่ใจดีให้เดี๋ยวหัวใจอย่างนี้นะจ๊ะ นี่ด้วยรักจากใจอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นเราเก็บเอาไว้ซะ